สวัสดีครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ นักตกปลานะครับผมวันนี้ผมขอนะครับอนุญาตนิดนึง วันนี้มาเสนอแนะนะครับ คัน แนวออกปลาบอนะครับปลาเกมครับ fishing park ทั่วๆไปนะครับ คันนี้สำหรับคันนี้นะครับ ต้องการันตีว่าเหนียวครับเหนียวสุดๆเลยนะครับ สามารถรับน้ำหนักนะครับรองรับน้ำหนักได้มากกว่า 20 กิโลนะครับผม เป็นรุ่นของ Sunset นะครับ เป็นแบรนด์ของ Weebass นะครับ ด้ามจับของเขาเราเคลือบมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับด้ามก๊อกนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเลอะเทอะเลอะลำที่เราใช้ตกปลากันนะครับ ส่วนตัว blank เราผลิตมาจากกราไฟต์เกรด A นะฮะ คันรุ่นนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้สูงนะครับ ผมการันตีว่าตั้งแต่ 10 โลถึง 30 โล 35 โล สบายๆนะครับ ตัวนี้หมายธรรมชาติ fishing park เกมปลาบ่อทั่วๆไปนะครับ วันนี้เราจะมา test ให้ดูนะครับ ถึงความเหนียวของเขาครับ เหนียวไม่เหนียว เดี๋ยว ดูกันดีกว่าครับ ผมมาพูดยังไงก็แค่คำพูดนะครับ ขอวัดกันที่ว่าการกระทำแล้วก็ความเป็นไปของคันว่าเขาจะรับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับ เหนียวไม่เหนียวลูกค้าตัดสินใจเอาเองครับ ครับ ทีนี้เรามาดูการ test Sunset เลยนะครับ มาดูการ test นะครับ ว่าเราจะยกตะกั่วได้สักกิโลนะครับ เรา test กันที่น้ำหนักพิกัดอยู่ 8 กิโลนะครับ เรามาวัดกันเลย น้องชายพร้อมไหมเอ่ยตาเอ๋ย พร้อมนะ ปล่อยสายให้พี่อีกนิดนึงครับ นิดเดียว โอเค ปิดหน้าล็อกได้เลย โอเค พิกัดตะกั่วนะครับ อยู่ที่ 8 กิโลนะครับ ดูได้เลยครับ เราจะยกกันให้เห็นนะครับ มาดูการ test กันเลยนะครับผม ดูด้วยกันนะครับนักตกปลาครับ ยกครับ ดูนะครับ power leaf กับ action ของเขานะครับ เขาจะทำงานด้วยกันนะครับคัน Sunset นะครับผมสามารถ ออก action ได้ขนาดนี้นะครับ ดูกันนะครับ ต่อไปเราจะยกให้ดูกันเลยครับ ยกครับ เดี๋ยวก่อนครับ ลงก่อนครับ แป๊บหนึ่งครับ ต่อสายเขานิดนึง ปรับเบรกอีกหน่อย พอ อ่ะ ยกครับ ดูนะครับ เป็นไงครับพิกัด8กิโลนะครับ Sunset สบายสบายนะครับแค่นี้น่าจะเหลือๆนะครับสำหรับการตกปลานะครับ เป็นยังไง ไม่ไหว
มันลื่นนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยกครับ เป็นไงครับ Sunset นะครับสบายสบายครับผมพิกัด8กิโลนะครับดู action เขา power lift เขานะครับนักตกปลาแค่นี้เหลือๆครับ โอเคครับวางได้ครับสงสารน้องเขานะครับ สงสารน้องเขาครับ ลงมาได้ครับตาครับขอบคุณมาก เป็นไงครับกับการ test คัน Sunset นะครับจากบริษัทวีเกียรตินะครับภายใต้แบรนด์ Weebass นะครับผม8กิโลสบายๆนะครับผม ถ้าจะถามว่าจะให้ยกมากกว่านี้คงไม่จำเป็นนะครับผมนักตกปลาต้องชั่งใจได้แล้วล่ะครับ ของอยู่ในน้ำกับ ข้างบนอย่างนี้นะครับบนหนักกว่าครับข้างล่างน้ำยังมีแรงหนุนนะครับนี่น้ำหนักตะกั่วเต็มๆครับ8กิโล ส่วนคราวหน้าเราจะ test อะไรกันนั้นคอยติดตามชมกันครับวีเกียรติจัดเต็มครับผมสวัสดีครับผม